วิธีสัพเพที่ถูกต้องทำอย่างไร แล้วต้องอธิษฐานแผ่บุญช่วงไหนครับ
แผ่บุญก็ช่วงสวดดิ สวดเนี่ย สมมติเราเดินทางไปไหนกันนะโมพุทธายะกำหนดไปข้างทางเลย มันก็จะไปตามข้างทางนะ ใช่ไหม เวลาสัพเพช่วงที่เราสัพเพตอนสุดท้ายเนี่ยคือเจาะจงอ่ะ ถ้าเป็นตู้เงี้ยสัพเพพุทธาตุก็นึกถึงคนที่มาถวายทานเมื่อเช้านี้ใช่ไหม ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เย็นตุช่วยหนูหน่อยอย่างงู้นนี่ตุช่วยผมหน่อยผมเนี่ย คิดไป เจาะไปชุบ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 ไปตามนั้น นี่คือสัพเพเจาะจงไอ้สัพเพนะแต่เวลาสวดนี่แผ่เลย
คำถามต่อไปนะครับ ไปเยี่ยมผู้ป่วยนาทีสุดท้ายพอดี จะน้อมจิตถึงหลวงปู่ยังไงครับ พอถึงเวลาจริงๆทำอะไรไม่ถูกเลย
อ้าวทำไมอ่ะก็สวดตั้งท่าโมทนาบุญก่อนอันดับแรก แล้วก็แผ่เมตตาแผ่ปรับภพภูมิในโรงพยาบาลก่อน แล้วไปถึงสวดไปเรื่อยๆก่อน ไปถึงเตียงมันก็สวดต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไร สวดมนต์ในใจนี่แหละไม่ต้องสวดอย่างอื่นหรอก สวดในใจจิตมาสว่างคนตายก็ยังเห็นเราอยู่แล้ว มัวจะไปคุยกันอยู่ไม่ได้ เข้าโรงพยาบาลก็สวดแล้ว
คำถามต่อไปนะครับ จะเปิดธุรกิจแต่มีต้นโพต้นใหญ่อยู่จำเป็นต้องตัดทิ้ง เราจะมีวิธีตัดยังไงไม่ให้เป็นโทษกับวิญญาณและตัวเราครับ
อ๋อมันต้องไปคุยกับ ภูมิเจ้านั้นว่า ภูมิเขามีกำลัง ขนาดไหนประมาณนั้น เขาหาคนที่เขารู้อ่ะ คนที่เขาสัมผัสได้มีในประเทศไทยมีอยู่ ตกลงเขา
ต้นโพนี่มีทุกต้นไหมครับหลวงตา
มีนะมีเทวดาอยู่ลูกกับเทวดาอยู่ อย่างว่าจะต้นโพในต้นใหญ่ๆมีบางต้นนะ แต่ต้นตะเคียนมีทุกต้น บางต้นก็โตแล้วถึงมี แปลกดีนะฮะ มีทุกต้น บางนางตะเคียนบางนางนะ ควบคุมหลายต้นไม่ใช่ต้นเดียว
เขามีสาขานะครับ
ของเขาทุกต้นไง เหมือนตำแหน่งในประเทศเหมือนตำแหน่งโลกเนี่ยมีตำแหน่งหลายตำแหน่งนะ ทั้งมือทั้งขานะอยู่เนี่ยตำแหน่งเยอะ โลกวิญญาณเหมือนกัน ท้าวจุโลกบาลมันมาจากพรหม ที่อยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ย แต่ตัวเป็นพรหมแล้วไป ทำหน้าที่ใน เรื่องของนาคหัวหน้าของนาค หัวหน้าครุฑหัวหน้ากุมพันอะไรพวกนี้หัวหน้ายักษ์เนี่ยบางทีคนนี่นะคนเนี้ย
แล้วทำไมนางตะเคียนถึงถนัดเรื่องตัวเลขครับหลวงตา
มันไม่ใช่เขาถนัดนะตุ๊ เขาเป็นกระจกเฉยๆนะฮะ ถ้าตุ๊ไม่มีโชคเลยนะขูดยังไงจนนางตะเคียนหมดมันก็ไม่เห็นหรอกโชค ไม่เห็นตัวเลขหรอก ถ้ามีบุญอยู่เนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้น บุญเกี่ยวกับเรื่องของทานนั่นแหละ โหถ้านางตะเคียนให้เลขได้ทุกคนที่ไปนะ โหนางตะเคียนนั้นจะเอาอะไรอ่ะ รับประกันเลย ชุดนี่จะมีทุกสี หลวงตายังเคยไปแล้วบางวัดเนี่ยโอ้โหเยอะเลย ก็เลยบอกนางเอานางเอาไว้ทำไมใส่ก็ไม่ใส่เนี่ยเอาไปขายเอาทำเงินมาสร้างวัดดีไหม <laughs> เขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน <laughs> บางวัดในหลายตู้เลยนะ ตู้นะโอ้สวยๆทั้งนั้นน่ะ มาขอสักตู้ได้ไหมเอาไปขาย
คำถามต่อไปนะครับ บรรลุธรรมคืออะไรและต้องทำยังไงถึงบรรลุธรรมครับ
อ๋อ บรรลุธรรม ความสงบมันเป็นอย่างนี้ละอ๋อในใจเลย ไม่เคยมีความสงบเลยแต่เกิดมา พอเริ่มมาสวดเริ่มเบา เริ่มเบาเริ่มสบายเริ่มไม่รำคาญ นี่แหละเริ่มสัมผัสได้แล้ว เริ่มบรรลุแล้วความเบาแล้ว เรื่องของสมาธิแล้ว เรื่องของศีลแล้ว เรื่องของปัญญาใครด่าอะไรก็ยิ้มยิ้มเริ่มแล้วเริ่มบรรลุแล้ว ใช่ไหมเนี่ยพื้นฐานนะเนี่ย ประมาณนั้นแหละ เข้าใจนะฮะ
คำถามต่อไปนะครับ โดนผีอำบ่อยๆและความรู้สึกเหมือนถูกเสพกามด้วย จะต้องแก้ยังไงครับ
ผีอำหรือนั่งทับเส้นนอนทับเส้น
เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถูกเสพกามด้วยครับหลวงตา
โอ้ดีฮะ ไม่ต้องเสียตังค์ไง ทำไม
เขาบอกต้องแก้ยังไงครับ
มันแก้ไม่ได้หรอกเพราะมันมาเองนะ ทุกอย่าลืมว่าระบบในร่างกายมนุษย์เนี่ย มันได้ระบบของระบบนิเวศของร่างกาย อย่างตัวอายุประมาณเนี้ย ถ้าตู้ไม่เคยฝันเนี่ยเก่งมากนะฮะ หลวงตาเจอพระหลายองค์ฮะไม่ว่าพระไม่ว่าฆราวาสอะ ฆราวาสสาวๆยังฝันเลย หนุ่มๆก็ฝัน เพราะระบบในร่างกาย มันบีบให้เราฝัน มันเป็นปกติมันเป็นธรรมชาติ มันไม่ผิดแต่ฝันน่ะ ไม่มีใครไม่ฝันหรอก ขนาดแก่ๆยังฝันเลย เพราะมันเกิดความเคยชินเนี่ย ไม่ต้องไปแก้ไขยังไงหรอก ถ้ามัน ไม่อยากให้มันฝันพรุ่งนี้นะ ถ้าเป็นนักบวชนะกินน้อยๆกินน้อยๆอย่าไปกินเยอะ กินพวกผัก กินที่ไม่มีสารพวกนี้ บำรุงร่างกายมากเกินไปอ่ะแล้วกินน้ำเยอะๆโอ้โหอย่างนี้ไม่ฝันหรอก พร้อมเลยเบา กายเบาแล้วจิตจะเบาแล้ว
หลวงตาครับ อย่างเรามาที่ยางงามเนี่ยครับ เรามาเจอพี่คุด เราจะอธิษฐานขอเรื่องอะไรจากพี่คุดดีครับ
ได้ทุกเรื่องฮะ คุดนี่ได้ทุกเรื่อง จะขอเรื่องอะไร ทุกเรื่องฮะ จะขอเรื่องอะไร ขอได้นะฮะ แต่จะได้อีกเรื่องหนึ่งนะ อ้าวขอได้ทุกเรื่องนะ แต่จะได้อีกเรื่องหนึ่งฮะ
คำถามต่อไปนะครับ ฝันเห็นตัวเองใส่ชุดสีแดงแล้วไม่มีหัว แบบนี้หมายความว่ายังไงครับหลวงตา
ชุดสีแดงไม่มีหัว
ครับ
โอ้หัวหายไปไหนนะ แสดงว่าอยู่คนเดียวหัวหายนั่นน่ะ ถ้าไปสองคนก็หายสองหัวนั่นน่ะ ความฝันนะมันกำหนดไม่ได้คนเราเนี่ย ไอ้แปลความฝันเนี่ยไม่ใช่แปลได้ง่ายๆ เพราะความฝันเนี่ย <laughs> ตอนนอนเนี่ยไม่มีกำหนดได้ว่ากูหลับเมื่อไหร่ <laughs> มันไปเอง มันอาจจะเกิดจากอดีตที่เราบันทึกไว้ ใช่ไหม หรือเป็นอนาคตก็ได้เพราะปัจจุบันกรรม คำว่าหัวไม่มี แล้วก็สีแดงเนี่ยมันก็ต้องระวังชีวิตหน่อย มันหายไปหัวหนึ่งอะต้องเอาหัวคืนมา ประมาณนั้นแหละ ในฝันเฉยๆ สวดมนต์ไปก็แล้วกันนะ
คำถามต่อไปนะครับ อันนี้เรื่องฝันอีกแล้วครับ ฝันเห็นเกศาหลวงตา มีแท่งสีทองเหลืองอลาม เป็นนิมิตหมายที่ดีใช่ไหมครับ
ก็ดีนะขนาดผมมันยังเป็นสีทองนะ ในอนาคตในการข้างหน้าเนี่ย เกิดเป็นนกก็จะเป็นทองนะขนเป็นทอง เจอเนนก็สลัดขนให้เนนนะ เนนเอาไปขาย สมัยก่อนโอ้พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นห่วงลูกกับเมีย ลูกเมียเนี่ยนะ พอเขาตายแล้วก็ไปเกิดเป็นหงส์ทองไง เป็นทุกข์ก็เลย บินมาสลัดขนให้ทุกวัน เอาไปขาย เลี้ยงชีวิต นานๆเข้าโลภมาก <laughs> จับถอนขนเลย <laughs> ไม่เป็นทอง <laughs> แล้วก็ปล่อยไปไม่เป็นทองแล้วนะ พอโลภประมาณนั้นแหละ
ครับคำถามต่อไปนะครับจากใน Facebook นะครับ ทำไมยิ่งสวดจักรพรรดิแล้วรู้สึกยิ่งศรัทธายิ่งรักหลวงปู่หลวงตามากขึ้นตลอดเวลาเลยครับ
อ๋อดีฮะ รักพระรักหลวงปู่นะอย่าไปรักหลวงตามากรักหลวงปู่ให้มาก เพราะหลวงตาไม่แน่นอนฮะยังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสสึกได้ แต่หลวงพ่อท่านไม่สึกแล้ว ท่านไปแล้วท่านไม่มีโอกาส เพราะฉะนั้นรักหลวงพ่อเยอะๆ เพราะท่านโพธิสัตว์ จักรพรรดินะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือพุทธะใช่ไหม ถ้าท่านไม่บวช ท่านก็เป็นจักรพรรดินะ พอท่านเป็นจักรพรรดิเสร็จแล้วเวลาท่านเสียชีวิตนะ สมบัตินี้ก็ กลับไปอยู่กับเทวดาไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของใครนะ สมบัติพวกนี้ เพราะนั้น เวลาเราสวดนะ กระแสจิตเรากับจักรพรรดิมันก็เป็นกระแสเดียวกันนะ ท่านถึงบอกว่า ถ้าสวดเป็นนะ ชีวิตในเรื่องเด็กๆหลวงตาเชื่อนะพูดถึง ต้องทำอะไรสวดมนต์อย่างเดียว บางคนเคยถามไปไหม หลวงตาสวดมนต์เหลือเนี่ยสวดมนต์อย่างเดียวแล้วที่ทำเนี่ยทำโน่นเนี่ย ก็บอกว่าสวดมนต์ไง ไม่มีใครเชื่อบางคนบอกหลวงตาต้องมีอะไรสักอย่างนะ หลายอย่างหลายอย่างอะไรของมันไม่รู้ บอกไม่มี ก็บอกแล้วจักรพรรดิอย่างเดียวจักรพรรดิไตรสรณคมหลวงปู่ดูแล้วก็พรหมวิหารแล้วก็ปุญอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเลย มันก็ไม่เชื่อ ก็บอกนะบอกว่านี่นะเนี่ยของแท้ๆเนี่ย มันก็ไม่เชื่อ ฝึกไปไม่กี่ปี มันฝึกไม่ได้ ฝึกไม่กี่ปีอ่ะ พอฝึกไปก็ไหนบอกว่ามันจะได้นะไม่เห็นได้เลย ก็ฝึกไม่ได้ลดละอะไรมันจะได้อะไร ไม่ได้ลดอะไรเลย แผลก็แผลไปงั้นอ่ะ แผลเมตตา <laughs> ยังไม่ลดอารมณ์ก็ไม่ลด ยังด่าผัวยังด่าลูกยังโน่นนี่นั่นอยู่ประมาณเนี้ยอารมณ์มันดีอ่ะ แล้วสิ่งที่ดีมันจะเข้ามาได้ไงอ่ะ ใช่ไหมมันก็คิดอะไรไม่ออกอ่ะ ท่านให้สวดแล้วมันต้องเบา เบาเบา คำว่าเบาคือคำว่าไม่รำคาญ เนี่ยรำคาญใครไหม มีบ้างอ่ะไม่ได้ ถ้ารำคาญก็อย่าให้อยู่นาน มันเป็นการตัดกระแส ความรู้พิเศษ ความรู้พิเศษเนี่ยไม่ใช่ จะไม่มีในการสวดมนต์นะมีทุกคนท่านบอก ความรู้พิเศษทางตาหูจมูกลิ้นกาย เณรนั่งตรงโน้นนะเณรมองกวาดไว้นะเณรจะรู้เลยใครชอบเณร เณรก็จะ ใช้โทรจิตได้เลยนะ ใช่ไหม <laughs> อ้าว ตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสนามธรรมไง ใช่ไหม ตอนนี้เณรมองภาพหลวงปู่เนี่ยท่านเณรมองดีๆเนี่ยภาพท่านเคลื่อนไหมล่ะ เคลื่อน เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่เดี๋ยวโน่นนะนั่นคือ ตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสในนามธรรม ถ้าท่านเคลื่อนแล้วเนี่ย เณรคุยกับท่านไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก เณรจะถามท่านบ่อยๆถามท่านบ่อยๆถามย้ำๆหลวงพ่อพรุ่งนี้ ผมจะมีอะไรมั่ง นะชั่วโมงข้างหน้าอาการจะเป็นยังไงอะไรเนี่ยความรู้สึกจะบอกว่าเณรจะต้องโดนด่า เณรก็รอสักโมงหนึ่งว่ามีใครมาด่ากูหรือเปล่าวะ <laughs> พอเขาด่าปั๊บใช่ เกิดจากความรู้สึกเนี่ยให้ดูอนาคตเวลาคุยกับหลวงพ่อเนี่ยนะ คุยกับท่านนะ เหมือนเรา ถามท่านนะเราก็ ตอบเองอะตอบเอง แต่จะไปถามพวกเมื่อวานนะจะไปถามอดีตไปถามอนาคต ถ้าเณรทำได้นะ 5 ปีข้างหน้าเนี่ย คนหลั่งไหลมาหาเณรเดี๋ยวไม่ต้องบวชเป็นพระเลยเณรเนี่ยแหละหลวงพี่เณร แม่นสุดเลย ดูอะไรก็แม่นนะแล้วเณรจะเอาอะไรตอนเนี้ย เณร ใส่ตู้เณรก็บอกเลยใส่ตู้ใส่ตู้ เดี๋ยวหลวงตาก็จะมาเปิดเองเหมือนกัน อันนี้จริงนะเนี่ย ฝึกได้เนี่ยเณรสัมผัสอยู่แล้วไง ผีเรื่องเล็กละ นะผีเห็นประจำใช่ไหม เห็นผีได้ก็คุยกับคุดก็ได้ มีอะไรถาม แต่ปัญหาว่าเณรจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ มันไม่ง่ายๆเลยจะมาอยู่กินนอนสวดมนต์เนี่ย <laughs> มันไม่ง่ายหรอกว่าไง
สวดมนต์ไปด้วยดูทีวีไปด้วย ได้ไหมครับ
ดีมากเลย ระหว่างทีวีกับมนต์ใครจะแน่กว่ากัน แน่จริงนะดูให้มันไม่รู้ดูรู้เรื่องทั้งสองอย่างนะเอา ที่พูดในหลวงตาทำมาแล้วเปิดเพลงฟังแล้วสวดมนต์นะโมพุทธายะเป็นเพลงไปด้วยว่ามันจะไปทางไหนดีวะ มันจะไปทางเพลงจะทางบทสวดไปทางเพลงทั้งบทสวด มัน อาจจะไม่มันเนี่ยเริ่มมันแล้วล่ะนะ
อันนี้เป็นการฝึกด้วยใช่ไหมหลวงตา
ใช่ กระแสตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงโลกธรรม พอเราอยู่โลกมีโลกมีธรรม